สวัสดีครับ ในตอนต้นๆนะครับผมได้ บอกว่าสาย common อยู่ตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วสาย common มันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ ที่ผมบอกสาย common อยู่ตรงนี้ เพราะว่าตอนแรกนึกว่าเออจะพูดว่าสาย common อยู่ตรงนี้จะได้พูดง่ายๆนะครับ อธิบายได้ง่ายขึ้น แต่ผมมาคิดอีกทีว่าเออมันจะทำให้สับสนมากกว่า เพราะว่าเราต้องพูดแบบตรงๆ ตามความจริงของมันดีกว่า สาย common นะครับส่วนนี้ไม่ใช่สาย common นะครับ เอาตามหลักเลยนะครับ ตามหลักการเลยนะครับ สาย common จะอยู่สามเส้นนี้นะครับ สายสีดำสวิตช์เบอร์หนึ่งนะครับ สายสวิตช์เนี่ยมันจะมีสามเส้น ทั้งสามเส้นเนี่ยจะเป็นสาย common ทั้งหมดครับ ตรงนี้ก็เป็นสาย common ตรงนี้ก็เป็นสาย common ตรงนี้ก็เป็นสาย common ครับนะครับ ตามหลัก ส่วนตรงนี้ก็คือสายมอเตอร์นั่นเองนะครับ สายสีเทานี่คือสายมอเตอร์นะครับ ไม่ใช่สาย common สายมอเตอร์เนี่ยมันจะต่อกับไฟ เอ ซี เส้นหนึ่งนะครับ ต่อตรงๆเข้ามาเลยนะครับ แต่สำหรับ HATARI เขาจะมี thermofuse นะครับ ซึ่งมีค่าประมาณศูนย์โอห์มนะครับ ก็เปรียบเสมือนต่อตรงนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันประมาณศูนย์โอห์มเองนะครับ เพื่อป้องกันไฟไหม้นะครับสำหรับบางยี่ห้อก็จะไม่มีนะครับ ก็จะต่อตรงเลยครับ ก็จะใช้สีเดียวกันต่อเข้าไปในนี้เลยครับ แต่สำหรับ HATARI มันจะมี thermofuse แต่สำหรับ HATARI นะครับก็จะมี thermofuse นะครับ เขาก็เลยจะต้องเปลี่ยนสีนะครับ สีขาวเปลี่ยนเป็นสีเทานะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกสายมอเตอร์นะครับ เส้นนี้ทั้งเส้นเลยนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้อหนึ่งยี่ห้ออื่นๆนะ บางยี่ห้อนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกันเลยนะครับ เข้ามานี่เลยครับ เพราะมันจะไม่มี thermofuse นะครับ อัดตรงมาเลยครับ อ่าเขาไม่ได้ป้องกันไฟไหม้ให้นะครับ แต่สำหรับ HATARI เขาจะป้องกันไฟไหม้ให้ ก็เลยทำเป็นสองสีขึ้นมา แต่จริงๆก็คือจำตรงนั่นเองครับ อันนี้ก็คือสายไฟมอเตอร์นะครับ สาย เอ ซี เส้นหนึ่งนะครับ ส่วนสาย common ก็คือสามเส้นนี้นะครับในตอนบทแรกๆผมได้ บอกไว้ว่าเป็นสาย common อยู่นี้ อันนี้ไม่ถูกไม่ถูกหลักนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นสายมอเตอร์ให้ถูกหลักการนะครับ ส่วนตรงนี้ก็สามเส้นนี้ก็จะเป็นสาย common นะครับ ทั้งสามเส้น นะครับทำไมถึงเป็นสาย common ครับสมมุติเรามิเตอร์จับไว้ที่สาย common นี้นะครับ วัดไฟอย่างนี้ครับนี่คือขดมอเตอร์หลักนะครับ เอาเอาสายไฟปรับไปย่าน เอ ซี นะครับ แล้วก็จับที่ตรงนี้ แล้วก็มาวัดที่สายเส้นนี้นะครับ หรือสายเส้นนี้ก็ได้ครับ เพราะมันเป็นสายเดียวกันนะครับ จิ้มลงไปนะครับ ตรงนี้จะได้สองร้อยยี่สิบโวลต์ครับ จากนั้นเราเอาสายมิเตอร์นะครับ ย้ายไปจิ้มที่ขดสตาร์ทเลยครับ ตรงนี้ อันนี้คือขดสตาร์ทไฟไฟสตาร์ทนะครับ อันนี้คือสายมอเตอร์นะครับ อันนี้สายไฟสตาร์ทนะครับ ถ้าเรามาจิ้มที่สายสตาร์ทเนี่ยจะได้สองโวลต์อันนี้จะได้ไปอ่าถ้าจิ้มที่สายมอเตอร์เนี่ย จิ้มที่สายแดงนะครับแล้วอ่าที่สายขาวเนี่ย จะได้สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับอ่าเป็น ไฟบ้านนะครับ แต่ถ้าเราจิ้มที่เราย้ายจากสายนี้นะครับสายมิเตอร์มาย้ายมาที่สีส้มเนี่ยซึ่งเป็นไฟสตาร์ท มันก็จะกลายเป็นไฟสตาร์ทนะครับ ไม่ใช่ไฟมอเตอร์อีกต่อไปนะครับ แดงนี้เป็นหลักไว้นะครับเขาเรียก common นะครับ มันร่วมนะครับร่วมกับสายเส้นนี้แล้วก็ร่วมกับสายเส้นนี้นะครับ ร่วมกับสายเส้นสีเทานะครับร่วมกับสายเส้นสีส้มนะครับ ถ้าวัดกับสีเทาก็คือไฟบ้านนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์ครับ แต่ถ้ามาวัดไฟสีส้มเนี่ย แดงกับส้มเนี่ยมันก็จะกลายเป็นไฟสตาร์ทครับไฟสตาร์ทก็จะมีค่าแรงไฟที่สูงกว่านะครับก็มากกว่าสองร้อยยี่สิบโวลต์ครับ อ่าก็จะได้มากกว่าสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ก็เรียกไฟสตาร์ท อ่าแล้วมันมีโหลดมันก็ตกลงมานะครับแต่ก็มากกว่าสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ อ่า ถ้าเรามาจับสีน้ำตาลนะครับก็เป็น common อีกนะครับ ถ้าจับสีน้ำตาลวัดกับตรงนี้ก็ได้สองร้อยยี่สิบโวลต์ครับ ก็เป็นการวัดไฟมอเตอร์นะครับไฟบ้านนั่นเองครับแต่มันจะมีขดจำจำกัดกระแสขดสตาร์ทขดที่สามนะครับ สายสีน้ำตาลเนี่ยมันจะวิ่งมาอย่างนี้ครับแล้วก็ผ่านขดสตาร์ทขดที่สามนะครับเป็นตอนนี้ทำหน้าที่จำกัดกระแสแล้วนะครับมันจะทำหน้าที่สองอย่าง แล้วนั้นก็วิ่งเข้ามาที่มอเตอร์หลัก นะครับ แล้วก็มาครบวงจรที่ตรงนี้ทำให้มอเตอร์หมุนครับแต่จะหมุนช้าลงเนื่องจากมีขดนี้มาจำกัดกระแสครับ เมื่อเราวัดจากตรงนี้มาตรงนี้นะครับ จากสาย common สีน้ำตาลนะครับมาวัดกับสายมอเตอร์ ก็จะได้ไฟมอเตอร์ครับสองร้อยยี่สิบโวลต์ครับไฟบ้านนั่นเองครับแต่ถ้านะครับแต่ถ้าเอาสายนี้ นะครับจับที่ เอามิเตอร์นะสายมิเตอร์ย้ายจากสายนี้สายมอเตอร์นะครับ มาย้ายมาสีสีส้มมันก็จะกลายเป็นการวัดไฟสตาร์ทนะครับซึ่งจะมากกว่า ได้มากกว่าสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ แต่ถ้าใช้มิเตอร์เข็มอาจจะไม่มากกว่าสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับเพราะว่ามิเตอร์เข็มมีการสูญเสียนะครับต้องใช้มิเตอร์ดิจิตอลจึงจะเห็นนะครับ อ่าก็เช่นกันนะครับ ก็อ่าถ้าเส้นนี้ก็เป็น common นะจับเส้นนี้ครับ อ่าจับเส้นนี้นะครับเป็นหลักนะครับแล้วก็สายมิเตอร์อีกเส้นหนึ่งมาจิ้มตรงนี้หรือจิ้มตรงนี้นะครับอ่าจิ้มที่สายมอเตอร์ ก็จะเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์ไฟบ้านอย่างเดิมนะครับ แล้วถ้ามาจิ้มตรงนี้ก็จะเป็นไฟสตาร์ทนะครับ ซึ่งจะได้มากในความเป็นจริงจะมากกว่าสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ แต่การวัดอาจจะวัดได้ใกล้เคียงกันเคียงกันสองร้อยยี่สิบอ่าสองร้อยยี่สิบโวลต์ก็ฝ่าไปนะครับ มันจะไม่ได้มากกว่าเส้นนี้ อ่าสายนี้ก็จะผ่านขดลวดขดสตาร์ทตัวที่สองนะครับแล้วก็มาเข้าสตาร์ทขดที่สามนะครับแล้วก็มาเข้ามอเตอร์หลักมาครบวงจรที่สายไฟ เอ ซี นะครับทำให้ได้สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ เมื่อเราวัดจะได้สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับเป็นการวัดไฟบ้านนะครับ แต่ถ้าเราย้ายกลับมา วัดที่สายสตาร์ทเนี่ยมันก็จะได้สองร้อยยี่สิบโวลต์ฝ่านะครับ อ่าเห็นไหมครับเส้นนี้นะครับถ้ามาทางนี้เป็นมอเตอร์นะครับแต่ถ้ามาทางนี้เป็นสตาร์ทครับ จะได้สองร้อยอ่ามากกว่าสองร้อยยี่สิบโวลต์ครับ ในความเป็นจริงนะครับ แต่การวัดอาจจะไม่ได้นะครับเพราะมิเตอร์มันจะมีการสูญเสีย แต่ถ้าเป็นมิเตอร์ดิจิตอลน่ะจะเห็นนะครับ ผมก็จะแก้เรื่องสายตรงนี้นะครับตอนแรกผมผมก็จะแก้เรื่องสายตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นสาย common นะครับ แต่ตอนนี้ผมจะแก้เป็นสายมอเตอร์นะครับ เอาตามความเป็นจริงดีกว่าครับ เพราะว่าพูดไปแล้วก็เหมือนผิดตลอด แล้วจะงงนะครับ นี่สายไฟมอเตอร์นะครับ ส่วนสาย common ก็คือสายสวิตช์นี่เองครับ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามจะเป็นสาย common ครับ สาย common นะครับ ก็คือสายร่วมนะครับร่วมหมายถึงไงครับ ร่วมกับขดมอเตอร์หลัก อันนี้คือขดมอเตอร์หลักนะครับ อันนี้สาย สาย common นะครับ ก็ร่วมกับขดมอเตอร์หลักนะครับ แล้วก็ร่วมกับขดสตาร์ทด้วยครับ อย่างนี้ครับ เข้าตรงนี้เลยครับขดสตาร์ท นะ มันจะร่วมกันระหว่างขด มอเตอร์หลักและขดสตาร์ทนะครับ ถ้าสวิตช์เบอร์สองก็ ร่วมกันอย่างนี้ครับ ผ่านสองขดนะครับจำกัดกระแสหนึ่งขดนะครับขดสตาร์ทตอนนี้ทำหน้าที่เป็นจำกัดกระแสนะครับ แล้วก็มอเตอร์หลัก อันนี้เป็นการวัดมอเตอร์หลักนะครับ แล้วถ้าวัดอีกทางนะครับ อีกทางนึงก็มาทางนี้ครับ ผ่านสตาร์ทสองขดนะครับ ขดที่หนึ่งขดที่สองเป็นขดสตาร์ท แล้วมาวัดตรงนี้นะครับ ก็จะได้เป็นการวัดขดสตาร์ทนะครับ เขาก็เลยเรียกว่า common นั่นเองนะครับ สายที่ดำก็เช่นกันนะครับ อย่างนี้ก็เรียกว่า สายร่วม ร่วมทั้งขด มอเตอร์หลัก แล้วก็ร่วมทั้งขดสตาร์ทนะครับ ร่วมทั้งขดมอเตอร์หลักนี้นะครับ แล้วก็ร่วมทั้งขดสตาร์ทนี้นะครับ เขาก็เลยเรียกสาย common กันนะครับ ตามหลักการนะครับ แล้วถ้าเอาเรามิเตอร์มาจับตรงนี้นะครับ กับตรงนี้นะครับ วัดไฟ เอ ซี นะครับ จะได้สามร้อยฝาโวลต์นะครับ ถ้าสวิตช์เบอร์หนึ่งก็ จะสามร้อยฝาโวลต์นะครับ ถ้าสวิตช์เบอร์สองก็จะมากกว่าสวิตช์เบอร์หนึ่งครับ สวิตช์เบอร์สามก็จะมากกว่าสวิตช์เบอร์หนึ่ง เบอร์สองครับ สวิตช์เบอร์สามก็จะมากกว่าสวิตช์เบอร์สองนะครับ แต่จะไม่เกินสี่ร้อยโวลต์ เอ ซี นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันทนกระแสได้ไอ้ทนโวลต์ได้สี่ร้อยโวลต์นะครับ อ่า มันจะได้ได้ประมาณสามร้อย อ่า ประมาณสามร้อยหกสิบ สามร้อยเจ็ดสิบนะครับ เต็มที่นะครับ แต่สามร้อยแต่มันจะไม่เกินสี่ร้อยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มัน สาเหตุที่ไอ้ตัวนี้ทำหน้าที่คายประจุนะครับ อ่า จังหวะที่มันคายประจุ มันจะมีแรงดัน อ่า สองเท่านะครับ อ่า จากสองร้อยยี่สิบโวลต์ก็เป็นสี่ร้อยสี่สิบโวลต์ครับ แต่มันมีโหลดนะครับ เมื่อมันทำงานมันก็มีโหลด มันก็จะดึงกระแสต่ำกว่าสี่ร้อยโวลต์นั่นเองครับ เราก็เลยสามารถใช้สี่ร้อยโวลต์ได้นะครับ มันจะคายประจุ เวลาคายประจุเนี่ยมันจะขึ้นแรงดันทับเป็นสองเท่า สี่ร้อยสี่สิบ แต่เมื่อมีโหลด มันก็จะตกลงมา ก็ไม่เกินสี่ร้อยโวลต์ครับ ก็อยู่ที่ประมาณสามร้อยแปดสิบโวลต์ สำหรับสวิตช์เบอร์สามนะครับ ถ้าเบอร์สองก็จะลดลงมา เบอร์หนึ่งก็จะลดลงมานะครับสามร้อยกว่าโวลต์ แต่ก็ขึ้นสามร้อยกว่าโวลต์ทั้งนั้นนะครับ แต่อันนี้จะหนักหน่อยครับ จะสามร้อยเกือบสี่ร้อยโวลต์เลยครับอันนี้ แต่มันจะไม่ถึงสี่ร้อยนะครับ การวัดคอมตรงนี้ก็เป็นการวัด หมายถึงว่าวัด ขดมอเตอร์หลักนะครับ แล้วก็ขด ขดสตาร์ท เป็นการวัดสองขดนี้เป็นขดเป็นการวัดขดมอเตอร์หลัก แล้วก็ขดมอเตอร์สตาร์ทนะครับ เป็นการรวมไฟเข้ามาครับ ก็เลยได้สามร้อยกว่าโวลต์แต่ไม่เกินสี่ร้อยนะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ